ขอบคุณ ทุกความแตกต่างของธรรมชาติ ที่อยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืน ทุกสัมผัส คือความมหัศจรรย์ ที่เราไม่อาจละเลยได้ และเมื่อเรานำธรรมชาติเข้ามาอยู่ในทุกๆการใช้ชีวิต เราจำเป็น ที่จะต้องรอเวลาที่เหมาะสม ใส่ใจ ดูแลทุกขั้นตอน เพื่อลดการสูญเสีย ให้มากที่สุด และยังคงทุกรายละเอียด ที่ธรรมชาติมอบไว้ให้เรา ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่ต้องแข็งแรง ปลอดภัย ต่อทุกชีวิตที่อาศัยและพึ่งพาธรรมชาติ ด้วยมาตรฐานที่สูงที่สุดของ CHAMPACA เราจึงต้องพิถีพิถัน ตั้งแต่การจัดเตรียมไม้ และทุกกระบวนการผลิต ด้วยทีมงานที่มีความชำนาญ และเข้าใจธรรมชาติของไม้ทุกแผ่น กว่า 40 ปี ในธุรกิจไม้ของ CHAMPACA เราเข้าใจถึงความสำคัญของธรรมชาติที่มอบไว้ให้กับเรา เราเข้าใจทุกๆก้าวของชีวิตที่ต้องพึ่งพาธรรมชาติ ทุกรายละเอียด คือความสงบ อบอุ่น จากประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาอย่างยาวนาน ทำให้เราเรียนรู้ว่า ถ้าทุกคนใช้ธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า มนุษย์กับธรรมชาติก็จะอยู่ด้วยกันไปได้อีกนาน CHAMPACA Wood for Better Living.